ลูกตาออกมาแล้ว สไปซี่
เฮีย so อร่อย so good
โอ้โห มีคนที่ก็ดูพอๆกันนะด
ตัวจี๊ดเลยเหรอตัวจี๊ดเลยเหรอ
ตัวจี๊ดเลยว่ะตัวจี๊ดเลย22
ิ
stack แล้ว เฮียปาดทีคือแบบว่าโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยเฮียนี่ตี เฮีย
ผมไปไม่ได้
ไอ้เฮียโคตรเฮียเลย เย็ดแม่
ผมกินข้าวอยู่พี่ไปต่อไปต่อ
Oh shit. Here we go again.
หนีไม่ได้อะพี่
พี่เดินเข้าไปกดอันติใส่มันก็จบเลยนะพี่กิฟต์เอาจริง
รับทราบแล้ว
เนี่ย ฝากด้วยฝากด้วยพี่ชาย โอ้โห
โอเคพี่ทำดีแล้วพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่
ควักลูกตาออกมาแล้วทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยกูจำได้ว่ามันแบบว่ามันฟัก กูเห็นกูเคยเจอว่าเฮ้ยมันไก่มากนะเว้ย
ไม่น่ามองอยู่เลยว่ะ คือถ้าผมไม่มองอยู่ผมอาจจะรู้สึกดีกว่านี้พี่กิฟต์ มองแบบว่าแอส
ตะเกียกายผิดนะเว้ยพี่คิดคอมโบไว้หมดแล้วแล้วกายบอกว่าแค่ฟาดตีทีเดียวมันจบเลยไงพี่ก็เลยแบบว่า
อ๋อโอเค
เออมันคือกายผิดอันเนี้ย
เดี๋ยวผมไปบวชให้แล้วกันถ้าผมผิดขนาดนั้น
<laughs> ไปโย
สายหน่อยเลยไอ้หนูสายหน่อยไอ้หนู ไอ้นุ่มไอ้นุ่มสายหน่อย ผมแม่งแฟดหนีเลยไอ้เหี้ย
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปพี่กายเออ
เหี้ย ตรงนี้แรงกูดีเลยกูนอนหลับแบบเต็มอิ่มด้วยนะ
ทำไมพลาดผมโกรธผมบอกแค่นี้นะ
เฮ้ยกูผิด เย้ ตื่นเต้นปะ
อะไรอ่ะ
แอปตื่นเต้นปะเมื่อกี้หรือไม่ตื่นอ๋อไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่
ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โหเนื้อเต้นเนื้อเต้น
ก็คุมอยู่
เกียวฟอก็ดีคาเคนแต่กลัวคาเคนไงหมายถึงว่าถ้าไม่คาเคนเดี๋ยวนาซัตมันเอาเรื่องหรือเปล่า late game อ่ะ
ไม่เอาเรื่องเกินพี่หรอก
ก็จริงว่ะกูจะไปกลัวเฮียอะไร บนนี่แม่งวุ่นวายสัสๆ
ไป
เจ๊เป็นไงเป็นไง เป็นไง
อ้าวอ้าว
ไม่มีใครเห็นกู เดี๋ยวเขาซีมี
เฮียว่าจะกัด
โอ้ไม่โอ้ไม่
อ้าว
อุ้ยโอ้โหพ่อมึงตาย มันตีเฮียอะไรเนี่ย
003ไม่ได้ฆ่าใครเลยวะ
มีลิฟต์
เฮ้ยแฟดไปเลยวะสวย
มันอยู่ในถัง
ตายไปซะไอ้เหี้ย สวยพี่อันติสวย
เป็นไง เฮีย
เอามังกรได้เอามังกรได้เดี๋ยวผมโซน ล่างไป
Go let's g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 o
เพื่อนมา เอาไอสัตว์แล้วเพื่อนหายไปไหนอะ
ตรงนี้มีหมด
อ๋อเคนไล่เคนไล่เคนไล่จะไล่เพื่อนเคนไล่เพื่อน
อย่าอ้วกมาทำ
ฮะ พี่คิดว่าอะไรนะพี่
เปล่า <laughs> พี่บอกทำพี่มือทำเคสเมื่อกี้ เพราะว่าอย่าอ้วกมาอย่าเอานาซันอ้วกมาหากูนะไอ้เหี้ย
อย่าเอาอ้วม
พี่ไม่มีอันตีวะ
ได้ปะ
โดนอย่างนี้ตลอดเลย รอสวนรอสวนอย่าไปยืนแหลมให้มันเปิดมันเปิดแล้วเราเล่นยาก สวยพี่ สวยโลนโอเค หายไปหนึ่งเอ้าไม่ตายไงไอ้เหี้ยเคนบอกเอ้ากูงง
เฮียเคนดัตเบด
แปะ
วิ่งตามไข่ไม่ทันเลยเฮีย
อีฟลิน อีฟลิน
สไปซี่
เฮียโซอร่อยโซกูด
อะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยเคนอะไอ้เหี้ยเคนอะ
ไอ้เหี้ย มอไซค์แหกโค้งอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยอัพถอยอัพถอยอัพถอยนะมันไอพี่กับทำเคนไม่ไหวแล้ว
ถอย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 
ก่อนที่เกิดละ เคนหาย สวยโลน
เฮีย กูเลยอย่างชอบเลย เฮียจะลาชน โดนสะกดจิต
เคนอาจจะมา
เฮียปาดทีคือแบบว่าโคตรแรงอ่ะ
หรือลูนคิงดีวะ
ที่เราเคมันดุเกินว่ะเชี่ย
โอ้โห มีคนที่ก็ดูพอๆกันนะด
ตัวจี๊ดเลยเหรอตัวจี๊ดเลยเห
ตั
ิ
รอ
วจี๊ดเลยว่ะตัวจี๊ดเลย22 stack แล้ว อัพเดินไปดูนะอัพเดินไปดูนะ
เอาอีกแล้วเหรอมาได้
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยดิ อย่า
กูไม่สนไอ้เหี้ย
ดึงกูเข้าไปกระทืบ สมน้ำหน้ามึงไอ้สัตว์ เออ
เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันที่บอด
อุบาทจริงๆมอเตอร์ไคเซอร์คุง แม่งพากูไปหอมแก้มหนึ่งทีไอ้สัตว์ จบกัน Killing Spree
ไอ้เหี้ยกูต้องซื้อนาฬิกาแล้วถ้า ไม่อยากเจอ
ซื้อไม่ซื้อ QSS ไปเลยพี่ เบนชีก็ได้
ไอ้พี่นี่มันเข้านี่หว่า
ไอ้เชี่ยปลาดุกมันไม่กลัว <laughs> มันไม่กลัวใครเลยพี่มันดู ตายเลยไอ้เหี้ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะไอ้สัตว์เอาเพื่อนตายด้วยอีกเลย
โอเค
ดีนะ
ปรับสมดุล
สมดุลกันหน่อยโว้ย
กูเป็นคนที่แบบว่า กูเป็นคนที่ดูอาการเพื่อนในร่วมทีมมาเลย <laughs> ถ้าอาการเขาเป็นอย่างไรกูก็ไม่ไป นี่มันเดินเลนง่ายจัดเลยว่าถ้ามีบูมันเดินได้เลย มันรีเจนโคตรเร็วอ่ะ
ใช่ จบก่อนจบก่อน
ขออนุญาตสักครู่
ดันบนก่อนรอบหนึ่ง
จาก 1,379
เชื่อหมอดมา
1,700 1,800 อ่ะ โอ้ยชิต เวท665
โอ้ my fucking gosh มาแล้วฮีโร่ของเรา
เจ็ด ไม่อยากเปิดว่ะ
อ้าวอะไรของเขาอะ
สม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 
ไอ้เฮียแม่งสนุกดีว่ะแม่งไม่มีใครรู้กูอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย โอ้แล้วพอเข้าล่างนี่มันก็รีเลือด โอ้แม่งโอ้โหสัตว์เรีย
เรียบร้อยมาโหดชีพาย
เฮ้ยแต่ทำเคนแม่งโหดจริงมันทำให้กูเล่นง่ายเลย
ยอมยัง
ยอมยัง
เฮีย
เอาละ
เฮีย
โดนอันติรัตนายิงอัพไปหลายรอบสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอพี่เดินเข้าไปไกลแป๊บเดียวอะไกลแม่งยิงเกือบตายอะ คือแบบ what the fuck อะ
A few moments later.
นี่ประเด็นกูเพิ่งด่ากิจกรรมที่นี่ไปแล้วกูก็เติมแม่งโคตรเหี้ยเลย เอ๊ะเหมือนเดิมเนี่ยนะแล้วเราก็กดซื้อใช่ปะ ต้องเลือกของรางวัลก่อนนะคะ เอ้าไอ้เหี้ยกดซื้อแล้วมึงถึงจะ เหี้ยอะไรดีวะอีกอันหนึ่งอะไรดีอะ Let's
เฮ้ยไอ้นายเข้ามาแล้วเหรอ
go
ไอ้เข้ามาแล้วนี่นี่ไง
ใช่มา
ฮะ
ห้า
อะไรนะพี่
พี่พูดอะไร
ไม่พี่อ่านนะอ๋อได้
เออภาษา
มาแล้วอีฟลิน อ๋อแล้วก็ไม่เอาเมานี่ก่อนแล้วก็กลับมาเอาบูเออไอ้เหี้ยเออ
เอาไอ้แกมึงพิมพ์มาว่าแจ็ค
แล้วก็ฟาร์มอย่างเดียวเลยคือแบบไม่เอาง่ายกูไม่สนเรื่องแก๊งอะพวกกูไม่แก๊งหรอกเพราะว่ากูยังไม่โหก
แฟนฉัน
เชียอีฟลินสีชมพู ดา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  เฮีย
เอากูผิวอะดิกูผิวจัดเลยดิ
บางทีเธอก็เกินไปไปหน่อย
ผิวจัดเลยดิ มีบูก็จัดไป
เชีย ไอพีแม่งแบบทำโชว์อ่ะ
อืม มันก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่แวะมาสอนพี่แหละ
ใช่เหรอ
<laughs>
อ่ะควรจะจำไม่ได้
ผมเคยบอกว่ามันไปกดดักพี่อยู่ผมก็บอกว่ามันไปกดดักพี่อยู่แต่มันน่าจะไม่ได้ดักอะ
<laughs>
แม่งไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
ช่วงหมั่นไส้อะแบบว่าไปดักให้หน่อย แบบกวนตีนเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงถึงก็ต้องส่งมือปืนเลยเหรอ
เออเด
ปาระเบิดไม่ทัน
มือปืนระดับ diamond ด้วยสัตว์รู้จักภูมิใจไว้พี่
มานี่สิ เมื่อกี้มันคูลดาวน์น้องชายพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรไหมพี่ผมก็ลืมใส่ไอ้อีกไนท์นึกว่ามันตายไปโซโลกามันก็ตายไป
มาฮิวอีกแล้วไอ้นรก แค่สาบมานาจะหมดแล้ว ต้องกลับบ้านแล้วมึงอะไป โอ้อะไรของคุณครับเนี่ย
เนี่ยเอฟลินแม่งเก่งวะ
What
อีฟลินมันทำให้ฝั่งเรากดดันสัสๆเลยอะต่อให้คนเล่นไม่เก่งก็แบบว่าน่ารำคาญอะเยอะมันจะกดมันจนยับแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้กดจนยับคือมันเป็นตัวที่น่ารำคาญสัส
เจโฟมา ไม่เป็นไรไหวรอด เอาอยู่ดีกูหยุดเดินงงดิไอสัตว์ มันรอแทงธงออกมา
อืมอยู่
<coughs> พี่เดินไปไม่ได้แล้วมันมีหวาดไอ้อยู่
Nice
แหม ออกมาเลยนะ
ออกมาซะโอเว่น ทุกคนรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่จุบุ
มันก็ไป
ข่วยกูแค่จะเก็บ Dark Harvest มันเก็บยากอย่างวะไอ้เหี้ยนี่ก็มาบังไอ้นู่นก็โดนไอ้นี่ก็โดนเหี้ย
โหต้องมากลางอย่างบ่อยเลย
ต้องรีบเคลียร์ wave นี้ว่ะ ตีเลยตีตีตี
อะไรของพี่แกวะนะ
รอตัวหลังรอตัวหลังรอตัวหลังมันมีลมมันมีลม
มันจะเข้ามาใส่ผมเชื่อปะ
ถ้าเข้าเลย
สวยศาสตร์พี่ชาย คำนวณ damage ได้อย่างแม่นยำอย่างกับผู้เล่นมานาน
เป๊ะผมเป๊ะครับเมื่อกี้กูมั่วๆไป
กูก็รู้อยู่แล้วกูก็ชมกูใจมึงแล้ว
<laughs>
เห็นกูก็รู้อะไรเฮีย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ย
พี่โฟงอยู่บนอยู่เลยเราเล่นไม่ต้องกลัวอะไรเลย กลับบ้านไปแล้วไอ้
ไอพีท
อะไร เป็นอะไรวะนะ
มึงแย่งเมท
แย่งเมใจโยนแย่งเมใจ
สองเพจได้เปล่าวะไม่น่าได้
<laughs>
<laughs> มันได้น้อยสิมันได้น้อย
A few moments later.
อันนี้พี่ขอบ้างนะโอเคปะ โอเคนะ โอเคเลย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 
เฮียดูการหลบ
โอเคปะโอเคปะไม่ต้องใช้ติดไม่ต้องใช้ติดไม่ต้องใช้ติดด้วย เฮ้ยพี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยเดี๋ยวตาย
เพื่อนจะตายแล้ว โอ้โห เหลือเชื่อ ก่อน 1 นาทีลิฟต์เกิด
นะกำลังไป ซ้ายหน่อยซ้ายแบบพระรามสามพระรามสามพระรามสาม
หาอยู่ไอ้เหี้ย
มาพระรามสามพระรามสามดิ
เร็วไปพี่แต่กี้ต้องให้มันเห็นตัวพี่ก่อนแล้วค่อยนี่ อ้า
โอ้โห
วย อะไรวะนั่น
เฮีย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาแล้วเฮ้ยไอเด็กเฮียนี่แม่ง
ตายวะ ตายได้นะพี่ถ้าไม่ระวัง โอ้ยกูเก่งตัว พี่มันไม่ตีมันไม่ตีมันตีได้แล้ว
<laughs>
What the fuck
ตัวแทนไอ้เหี้ย
10ในใจแล้วไงวิ่งเร็วแล้วตอนนี้
เอาว่ะ10เมใจตั้งแต่12นาทีโอ้โหสบายละ
เฮียฟินฟินเลยปะฟินฟินเลยนะ
โอ้ ทรงนี้คือต้องห้ามตายอย่างเดียวแล้วก็แบบว่าแก๊งให้ได้มันๆนะเพราะว่าอีฟ damage มันล้นมากถ้ามีเมจายต้นเกมอะคิวมันแรงจัดเลย
เจโฟน่าลงมาล่างปะมันไม่ตาย
พี่เราไปพี่เราไปแล้ว
เจโฟ อยู่แถวๆมังกรเนี่ยโอเค
มันรู้กูวามกลับ
มันเอามันคือมันเอาทุก object เลยแต่ป่าเราวิ่งจะฆ่าอย่างเดียวเลยอะไอ้เหี้ยงงว่ะ
<laughs> ไม่คือพี่ไปฆ่าแล้วพี่เลือดน้อย
เล่นอีฟไงพี่
เฮ้ยถอยได้ปะ
กำลังไปล่างอยู่ สวยจัด
เดี๋ยวแฟดด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยก็
อ่ะมียกหรืออะไรปะ
อ๋อ
เฮ้ย
เอาเหี้ยเหรอใบเหรอสัตว์กดไม่ได้
ได้ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮียพิมพ์โคตรเก่งเลยว่ะ
เทียบใครนะที่ไหน
พี่กิ๊ฟไม่ได้มีบูอยู่แล้วเหรอพี่
เฮ้ยใครก็ได้
ไม่ พี่จะใช้อันนั้นเอาเลือดเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ล็อกตายครับ
เหี้ยเอ้ย
ปรากฏจิตวิญญาณหลอน
ไม่ได้ด้วยได้เอา object เลยพี่
พี่ขอโทษใคร
ตายฟรี กู03แล้วไอ้เหี้ยกูจะกดออกเกมแล้ว
เฮ้ยนายใจเย็นเพื่อน
บอกให้เข้ากลางแม่งไม่เข้าไอ้สัตว์ แม่ไอ้เหี้ย เหี้ยยิบลินหัวขวด
อะไร พยายามสุดแล้วแก๊งของแก๊งของพยายามสุดแล้ว
พยายามหา
คือจังหวะแก๊งไม่ได้พี่ก็อย่าฝืนพี่ไปนั่งรอไปโอ้ไปฟาร์มไปฟาร์มไป
เออ
object ไปนั่งรออยู่ไหนไหนได้พี่ว่าได้ได้ได้ไหนบอกกูอีกแล้ว
ใช่ไหม
03แล้วไอ้เหี้ยได้เย็ดแม่มึงไอ้สัตว์
ทำไมมันห่วงกันจังวะ
20 stack จริงๆได้ป้อมยังได้เลยนะพี่
เอามาล่ะ
มันควรพี่ผมเห็นอีฟลินคนอื่นเขาได้กันขี้แตกเลย
กูเพิ่งเล่นครั้งที่3ใจเย็นๆนะจ๊ะ
นั่นแหละนั่นแหละ คือผมกำลัง motivate พี่อยู่ไงว่านี่แหละอีฟลินเล่นอย่างนี้
อ๋อ เอาได้ไปอยู่ ไอ้สัตว์ เทียครับแม่งเล่นอะไรเฮียอะไรนะตัวเฮียอะไรก็แล้วแต่ใครหมดเลย
เอาอยู่เลนเดียวกันเราไม่กดดัน
อ๋อ
เรากดดันในเลน
ไปแล้วโซโลกะ
ประเด็นคือกูนึกว่ากูออกระยะ
อ๋อ
เฮ้ย
ป้อมแล้วอ้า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 ว
โอ้ my god 15ไม่เป็นไรยังเยอะอยู่พี่
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันตีคนอื่นอยู่กูตอนแรกกูไม่โดนตีอะ
ผมเลือด ผมเลือด
ตอนพี่เกิดอะพี่มากลางให้ผมรอบหนึ่งขอแค่รอบเดียวแล้วมึงจะไปไหนมึงก็ไปเลย
มา ได้
คือไอ้เฮี้ยนี่มันหลายรอบแล้วอะ
เห็นด้วยครับ
ผมแบบสู้มันได้ทุกรอบแค่ว่าของมันนำเพราะว่าไอ้เฮี้ยเจโฟมันมากลาง4รอบแล้วไอ้สัส
รับเรื่องกูเอง
ขำเฮี้ยกูจะด่ามันต่อเลยให้มันมาเลย
เดี๋ยวกูทำอะไรพี่กูก็เดินทุกเลนแล้วดูสกอร์ดี
ไม่ชอบไม่ชอบพี่ผมไม่ชอบที่พี่ครับเนี่ยเห็นนะดูมันเข้าดิดูมันเข้าดิ
เอาเลยมา
ล็อก นายถอยเลย
ไม่ถอยพี่ถอยถอยเชี่ยแทงหน้าแม่งเลย
แม่งคลั่งจัด
ชอบดูดิมันชอบทำอย่างเงี้ยมันทำหน้าป้อมเลยนะแต่คือกูแค่ขาดของอะไม่งั้นแม่งตายไปหลายรอบ
ก็แบบอย่ายึกยักกระยึกกระยักกระยุกกระยิกเกินปุยมุ
เฮ้ย
เกินปุย
สี
ยว่ะ
มุย
วิ
อย่าเพียงว่าตายไปเฮียชิเน่แต่ว่าโอเค
พี่กายสีวิ
เย็นนี่
มันมี คู่กลางป่ากับคู่ล่างซับเนี่ย
Go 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 go
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาพี่มันโทรศัพท์มัน
เฮ้ย
safe สัตว์เลยมันมีวอร์ดเยอะแล้วตรง
เอ้ย
พี่กายยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เอ้ย โยเนโซนูโยเนโซนู
เย็นใจเย็น เยอะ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 
เอ้ยโยเน
มากูมารับ ต้องปล่อย
มันเอาวะน่ะ
ใช่มันได้มังกร
ไหนมาทันปะวะ
ไป
Thank you
มันมี
อยู่ผมไปอยู่ผมไปอยู่ไม่
ไม่ทันไม่ทัน
อันตี
ทันอยู่แล้วพี่บน
เราไม่มีป่าอยู่ดี
ไม่ทันโอเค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 ปล่อยปล่อยปล่อยเพราะว่าพี่กิ๊ฟอยู่ข้างบนด้วย
มันดันอยู่บนมันดันอยู่บนมันดัน มียกอีกรอบป่ะอัพมียกอีกรอบป่ะ
ไม่มี
โอเคโอเค
โอ้แฟด วัวดอ
โอ้โดนด้วยเฮียแต่แม่ง
ไม่ฟอกแบบไปดิบินไม่ได้
ล็อกไงอ้าว
เฮ้ยดูแน่ไหน
สวย
ได้ปะได้ปะ
ไม่ตายเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ช่างมันช่างมัน
damage เบา พี่กิ๊ฟผิดไอ้เหี้ย
<laughs>
ดักข้ามนะเอาไหมในป่า
อ๋อไอ้
ไปเลยไปเลย
ได้พี่
พี่กิ๊ฟเจอใครพี่กิ๊ฟก็ใส่เลยเดี๋ยวผมล็อกช่วยให้
หุ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้
อ่ะเอาเลย จบ
โหโดดทีแม่ง เกือบครึ่งหลอดไอ้สัตว์ แรงจัดอะ
ที่ตอนนี้มันแบบมันหลอนแล้วอะ
ฝันร้ายของ support ที่เฮียอีฟลินที่เกิดอะ
ใช่อีฟลินที่เกิดอ่ะคือพี่ต้องแบบสแปมใส่ AD ใส่ซับมันอ่ะให้มันรู้สึกแบบขยาดกันออกจากบ้าน
กูจะร้องไห้เล่นอีฟลีแล้วกูจะร้องไห้แล้ววะ
เหมือน ไอ้ตอนที่เราโดนแข่งแล้วแม่งมายืนอยู่ตรงเนี้ย
เออ มาอยู่ทุกที่ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแม่งมายืนอยู่หน้าป้อมมันอย่างเฮียเลย
แต่ไงอยู่
เอามาได้มาได้มันนั่นแล้ว
ไม่ซามูไรถอยเฮียเลย หุ้ยสวย หุ้ยสวยท่านโอ้โห
เย็ดเค
เฮีย pro move I'm gonna do what you call pro
เย็ ดเค
กลับเข้าไป
gamer move
เย็ดเค
What?
แมนเพราะถ้าไม่มีใครแบบบิวกูไม่เข้านะมันต้องเข้ามาช็อตแบบ
เชี่ยมันแบบว่ามันช็อตแบบว่าตัดลง
มันช็อตเกมเมอร์อะ
YouTube ไปเลยพี่มันแบบ montage อะ you know แบบอีฟลิน montage บัตแบบ flow fail
มีคนเอาเปล่า
เอยโยเน so noob เอยโยเนเอย
เอ้ย shut the fuck up อีฟลินเฮ้ย I report you motherfucker
เอยโยเน so noob man
ไปด้านล่างให้หน่อยได้ไหมนะ
ได้เลยพี่ชาย
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไปอยู่
เว้ยสัตว์ห่วยเลยสัตว์เอาอีกแล้วกูอีกแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วไอ้สัตว์
รีเลือดไปนึงนะ
อยู่ได้อยู่ได้ก่อนอยู่ได้ก่อน ไม่ตายด้วยที่
ตัวนี้มันโดนยิงจังหวะนั้นแล้วมันไม่ตายเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูฮิวแล้วนะ ยิงไม่เข้าว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยมันหลบไปแป๊บเดียวเลือดแม่งเกือบเต็มแล้วอะ โคตรเด็กเหี้ยเลย
ใช่ตัวมันแบบอุบาทจริงจังหวะแบบแว็บไปแป๊บเดียวโอ้โหเลือดแบบบึบบับบึบบับบึบบับ
ไม่ทันละแตกไวสัตว์
เข้าหลังแล้วปะ
เอาละเอาละได้นะไอ้อัพเข้าก่อนพี่
สวนกลับเลยปะ
เฮ้ย
ผมไม่ต้องมาดิ
เจโฟไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
นี่อยู่นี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 ่
โอ้โหเกินว่ะ
เอาได้พี่ ล็อก ล็อกแล้ว มาพี่กิฟต์
อาหารอร่อย
ยี่ออยเหรอสารสะอาดรสชาติอร่อย
Where the fuck you running bitch?
เฮีย YouTube เปล่าเนี่ย
โห สัตว์เหี้ย คี100% damage เข้าออน 150ไอ้สัตว์
เฮียมันเหลือบดูแชทนิดนึงไงเพราะว่า เนอะเพราะว่าเราเหลือบดูแชทนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้พี่เท่หรือเปล่าถ้าเกิดพี่เท่พี่ได้แบบว่าได้จะได้แบบภูมิใจนะนึกออกปะเมื่อกี้พี่เหลือบดูว่าแบบมีคนชมว่าเท่
โอ้โหเหี้ยตายว่ะ
โอ้โหมันล่อด้วยดิ
ขนาดไหนเกมนี้
ชุดเดียวไวจีอ่ะ
เหยียบแถบเหยียบแถบ
ลองดูเลย
โดนใบเลย
แล้วโยนนี้มันจะโดดลงมาจากข้างบนถอยเลย
โอเค
โทรศัพท์มัน
แย่แล้ว
ตายคู่
ฮิวไม่อยู่ใช่
กำลังไปอยู่ อุ้ยสวยสัตว์พี่โอ้โหเหี้ยจังหวะมอนทาชแล้ววะ
อ่ะพี่สวย
มอนทาชไหมล่ะมึง
<coughs> มันแฟดตามเลยดิมันไม่ได้พี่บอกแล้วมันมีโซลกาอยู่ใกล้
What?
ๆเอาเมใจไป
เอาเรื่องว่ะพี่ชายคนนี้เอาเรื่อง
เอาเมใจ
ตบหน้าตบหน้า บารอนนี่ครับโอ้ยไอ้เหี้ยโดน
กำลังไป
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
มาไว
รอแข่ง
ล็อกจัดล็อกไม่โดน
เฮียกูหลบทันไอ้เฮีย
มันแฟดแล้วนะแฟดแล้วนะแฟดสามแฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว
เฮ้ยโยนนี้มาหลัง
มันเอาแรกว่ะ
เฮ้ยที่นี่ ผมไม่ได้วะ
ต่อยได้นะ
แย่เลย เหี้ย ป้าเลย ต้องเอาบอลนี้ให้คุ้มมันให้อย่างนั้นนะ เอาวิญญาณเฮกเทค
ต้องดัน
มันจะเข้ามาอ้อมกูอยู่อะ
แม่งเหี้ยจัดเลย เหี้ยเลย
เฮียติด cooldown ไอ้สัตว์ cooldown 3 วิอ่ะ
โอ้ my
ไม่มีเยอะนะทั้งหมดเลยอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้ โหโหโหไอ้เหี้ยกูไม่รู้
สวย
โอเค
โอ้โห ยากอ่ะโดนเฮกเทคโซมันแบบช็อต
Easy ไอ้เหี้ย
เออ
เดินไม่ออกเลย
เฮกเทคแม่งแรงถ้ายิงไว
เยอะออนอยู่ข้างหลังนะ เราไปเติม
ผมไม่อยู่นะ บาย บาย
เอาฮีกลางคืนอยู่
เอาว่ะ
ต้องเลยถูกต้องเลย
เขาก็มามั่วว่ะ
ไม่มีโซลกะทีมไฟเขาโหวงไปเยอะ
จริง เอ็นได้เลยว่ะเหี้ย
ได้เอ็นได้เอ้ยแต่เอ็นได้จริงถ้าเราไม่เล่นพลาดอ่ะ อย่าหิวเกินแล้ว
พีท ผมมาข้างหลังอยู่อ่ะพี่ได้ปะ
ตัวป้อมตายป้อมตายสองคน
ได้
ตะวันถ้าคาได้นี่ตะวันได้ปะตะวันได้ปะ
เอา
เดี๋ยวไปนี่
แปด
ล็อกล็อกล็อก
เย็ดเค โอ้โหรุนแรง
เอา
predictable อ่ะ
เราดันขวาดีกว่ามั้ง
ด้านขวาด้านขวาเมื่อกี้ขวามีอยู่
เอ็นได้ปะ
เอ็นน่าจะยาก
เป็นยากเขารับมีออนอยู่เนี่ย
มันมีออนรับนะ
ใครสะได้เปล่าวะ ล็อกตาย
เรียบร้อยดิ
หลบได้หลบได้ด้วยหลบได้ด้วย โอเคไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ โดนมาร์กอะ ตัวนี้แม่งโฟกัสกูจัด สวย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  สวยไอ้เฮียโดนพลังพี่น้อง
เฮียมันจะ ชนกูแต่เจอนาฬิกา
This is the brother เขาเหลือแต่ J4 อ่ะดันเอาอินทีได้เลย
พี่ไปเอาโอ้โหแต่เอามังกรสัตว์เลยวะเอาอย่างนี้แล้วมังกรนะ
เย
เฮียใครตามมาแม่มันจบแม่มันนั่น
้
เฮีย
ป่าเล่นดีมากครับป่าแบบป่าเก่งมากเลย
ไอ้สัตว์ เฮียป่าแม่งของจริงป่าแม่งของจริงเฮียป่า
นี่มัน brotherhood
ตอนนี้ป่าเล่นดีตอนนี้ป่าเล่นดี
เฮียกูจะร้องไห้แล้ว
เฮีย S บวกอ่ะ น้องๆดูไว้เป็นตัวอย่าง
เฮียเป็นไง ไม่มีใครเล่นตัวนี้เฮียเนี่ย